นี่ดูสิ ว้าวสวยจัง
คือ
ที่นั่งอันใหม่นะพบเอ๊ เป้ใหม่นะพบ เอ๊ ว้าว โอ้ <laughs> เนี่ยนะพบดูสิ โอ้ดูดีเลยนะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เนี่ยแท่นนั่งอันใหม่ของนภพลูก ชึบโอ้ตรงนี้นะคะ มีที่ใส่ขวดนมหรือว่าใส่
ใคร ใคร ใคร
ปุกน้ำด้วย <laughs> เบบีลูกเบบี
เขา
วัสดุทนทานเลยนะคะเนี่ย มีตาข้างใน
ใครใครใคร
ตรงนี้ก็ใส่ของได้นะคะ นี่ตรงนี้ใส่ของได้นะพบดู อ่า โอ้
ใคร
เบบี เบบีแอนด์แดดดี้
ตะขอ
นี่ก็ปลด ออกได้ อึ๊บ อ๋อพ่อจะใส่รองเท้าไปไหนลูก
ดัง
อ่าพ่อจะไปเที่ยวเหรอ อืม <laughs>
ดัง
ผิดด้าน ผิดด้านหรือเปล่านะพบ อ่า เอาไปใส่หัวไม่ได้นี่รองเท้าใส่เท้าสิใส่เท้าสิลูก
ดัง
อะไรอะ อะไร
บีบี
อะไร
ดัง
ฮะ
ดัง
หนูใส่รองเท้า สีสวยอยู่นะนะพบนะมาลองกันสิ
ไม่ช่วย
สวย อึ๊บ มา บ๊อบมานั่งกับหมีหมี หมีหมีจะลองยังยังเดี๋ยวก่อน โอ้ ให้หมีหมีใส่ก่อน
ไป ไปเที่ยว
เราจะไปเที่ยวเลย ไม่ไปกินข้าวก่อนเหรออืม ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะลูก กินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวนะ โอเคปะ เฮ้ อึ๊บ อึ๊บ มาน้ำพบมานั่ง อึ๊บ อะจ๊บ
เท้าถุงเหลา
ถุงเท้าถุงเท้า อ๋อ ตรงนี้แน่นหนามากเลยนะ มันจะแบบ หนาๆหน่อย
เขาถุงเท้า
นี่งง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ถุง
อุ้ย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  อุ้ย เอาแขนแขนสอดเข้าไป
อืม โอ้ย
โอ้ย มันไม่เหมือนอันเก่าใช่ไหม มัน อันนี้นะพบแขนสอดไปนี้ลูก
เอาไหม
แขน ครับลูก มาแขนสอดตรงนี้ ปึ๊บ อ่า นี่ก็จะ เสียบ เย้
เที่ยว
เที่ยว เออ ไปเที่ยว
ตุ
โอเค บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเลย